บทที่ แปดร้อยสี่สิบเก้า การอยู่รอดของตระกูลต้นไม้ทองคำ เมฆดำกดทับเมืองและเมืองกำลังจะถูกทำลาย ในขณะนี้ท้องฟ้าเหนือบ้านบรรพบุรุษของเผ่าต้นไม้ทองคำมีเมฆมาก สัตว์ประหลาดที่บินได้สองสามตัวยืนอยู่บนชายคาของบ้านบรรพบุรุษและร้องออกมาอย่างแหบแห้ง แต่ไม่นานเสียงก็หยุดอีกครั้ง ร่างสีเหลืองเข้มเดินผ่านมา หลานเสี่ยวรีบไปตายซะวันนี้เป็นเวลาที่เผ่าต้นไม้ทองคำของคุณจะถูกกำจัด คนที่มาคือจักรพรรดิคิงคองพลังของคิงคองที่ทำลายกู่หลานได้บทขยี้บ้านบรรพบุรุษของเผ่าต้นไม้ทองคำครึ่งหนึ่งให้เป็นผงรวมถึงมอนสเตอร์ที่บินได้ไม่กี่ตัวที่กรีดร้องในตอนนี้ กู่จินตระกูลต้นไม้ทองคำตอนนี้ตกต่ำลงมาก ตอนนี้เราต้องการแค่ชีวิตที่มั่นคงและสงบสุข ทำไมคุณถึงก้าวร้าวขนาดนี้ ในส่วนลึกของบ้านบรรพบุรุษราชาต้นไม้ทองคำและเจ้าหญิงจับมือกัน ทั้งสองรายล้อมไปด้วยสีน้ำเงินและสีทอง และบรรดาผู้ที่คุ้นเคยกับเผ่าบลูโกทรีจะทราบดีว่านี่คือรูปแบบการต่อสู้ที่สูงสุดของพวกเขา ในมือที่ว่างของราชาต้นไม้ทองคำสีน้ำเงินและเจ้าหญิง มีวงแหวนสีน้ำเงินบริสุทธิ์และทองคำบริสุทธิ์สองวง ซึ่งเป็นสิ่งประดิษฐ์ของตระกูลในเมืองที่อดีตจักรพรรดิต้นไม้ทองคำทิ้งไว้ เพียงพอที่จะเห็นว่าราชาต้นไม้ทองคำและเจ้าหญิงปรากฏตัวขึ้นในเวลานี้ด้วยความมุ่งมั่นที่จะไม่หวนกลับ ฮึม อย่าพูดเรื่องไร้สาระปล่อยให้ครอบครัวของคุณอยู่รอดได้หลายปี มันเป็นความเมตตาของฉันแล้วคุณควรรู้จักกตัญญูอย่างไร ราชาคิงคองมีผิวหนามากและเขามาเพื่อทำลายกลุ่มของคนอื่น แต่เขายังสามารถพูดจาโผงผางได้ อย่างไรก็ตามความเย่อหยิ่งและการครอบงำของเขาเกิดจากกำลังการบดขยี้ของเขา ฉันเห็นว่ารอบๆราชาคิงคองเพชรแท่งปริซึมสีขาวหลายร้อยเมตรเจาะทะลุผ่านอวกาศ เดิมทีสีขาวเป็นสัญลักษณ์ของความบริสุทธิ์ แต่ในขณะนี้มันเต็มไปด้วยเจตนาฆ่า ด้วยมืออันยิ่งใหญ่ของราชาคิงคองเพชรนับพันเม็ดถูกเทลงมาเหมือนน้ำในแม่น้ำเหลือง ทันใดนั้นท้องฟ้าก็มืดและพื้นดินก็สั่นสะเทือน และบนผิวน้ำกลุ่มต้นไม้สีน้ำเงินทองจำนวนมากรีบวิ่งหนี เหยียบย่ำคนตายนับไม่ถ้วน อันที่จริงภายใต้การต่อต้านของราชาบลูโกลทรีและเจ้าหญิงด้วยพละกำลังทั้งหมดที่มี เพชรแท่งปริซึมสีขาวไม่มากนักที่ตกลงสู่พื้น เป็นเพียงว่ากลุ่มต้นไม้ทองคำอ่อนแอมาเป็นเวลานานและคนในตระกูลได้สูญเสียความกล้าหาญและเลือกที่จะต่อต้านมานานแล้ว ในใจของพวกเขามีเพียงความคิดในการใช้ชีวิตและไม่สนใจว่าจะใช้ชีวิตอย่างเป็นทาสหรือใช้ชีวิตอย่างมีศักดิ์ศรี เมื่อเห็นการขาดจิตวิญญาณการต่อสู้บนพื้นดินและเผ่าที่ไร้มนุษยธรรม ราชาต้นไม้ทองคำก็อกหักหากไม่ใช่เพราะความหย่อนคล้อยของเขาเผ่าต้นไม้ทองคำซึ่งเป็นกลุ่มที่ใหญ่ที่สุดในเมืองคิงคองในอดีตจะเป็นอย่างไรจะลดลงถึงระดับดังกล่าวหรือไม่ ผู้เฒ่า หนีไป นั่นคือราชาคิงคองจักรพรรดิผู้เฒ่าเจ้าไม่สามารถเอาชนะเขาได้ เหนือพื้นดินมีเสียงชักชวน ฮ่าฮ่าฮ่าวิ่งสิเจ้ามีโอกาสวิ่งหรือไม่เจ้าจะหนีไปไหน ราชาคิงคองหัวเราะ ทันทีหลังจากนั้นราชาต้นไม้ทองคำหันมามองที่ภรรยาของเขา เจ้าหญิงบลูโกทรีและกล่าวอย่างแผ่วเบา เสี่ยวเสี่ยวฉันทำผิดต่อเธอตั้งแต่แต่งงานกับฉันฉันใช้ชีวิตอย่างถ่อมตนในที่สุดเราก็มีลูกชายคนหนึ่งแต่ แต่ขณะที่ราชาต้นไม้ทองคำสีน้ำเงินพูด เขาก็สำลักขึ้นจริงๆ ในเวลานี้เจ้าหญิงมีน้ำตาอยู่แล้ว แต่ในสายตาของเธอมีความเพียรอยู่เสมอ พี่ฉันเข้าใจฉันไม่จำเป็นต้องพูดอะไรอีก ฉันเห็นว่าเจ้าหญิงปล่อยมือที่กำแน่นกับราชาต้นไม้ทองคำสีน้ำเงิน และลูกกงล้อทรงกลมสีทองที่ถืออยู่อีกมือเบาๆ มือของหวังเฟยเปิดออกในเวลาที่ไม่ทราบสาเหตุ และสถานที่ที่เธอสัมผัสวงกลมนั้นเต็มไปด้วยสาระสำคัญของเลือด และราชาต้นไม้ทองคำสีน้ำเงินที่อยู่ข้างๆเธอก็ทำแบบเดียวกัน นี่คือเหตุผลที่ราชาต้นไม้บลูโกและเจ้าหญิงจะใช้เลือดของราชวงศ์ต้นไม้ทองคำเพื่อแลกกับชีวิตเพื่อปลุกพลังที่เคยเป็นของสิ่งประดิษฐ์ของจักรพรรดิต้นไม้ทองคำวิญญาณสวรรค์แล้วปกป้อง ต่อต้านจักรพรรดิวิญญาณสวรรค์คิงคอง บทที่ แปดร้อยห้าสิบ ความแข็งแกร่งของจักรพรรดิวันนี้ต่อให้ตายข้าจะใช้เลือดปลุกเลือดของตระกูลข้า ข้าต้องการแสดงให้เหล่าเผ่าพันธุ์ที่อ่อนแอ แม้แต่ในการเผชิญหน้าของจักรพรรดิ ในการเผชิญกับความยุติธรรมเราต้องมีความกล้าที่จะท้าทาย หลังจากพูดจบราชาต้นไม้สีฟ้าทองก็หยุดป้องกันและรีบตรงไปที่ราชาคิงคองบนวงแหวนสีน้ำเงินในมือของเขามีเส้นสีเลือดปรากฏขึ้นราวกับมังกรสีน้ำเงินที่กำลังจะบินขึ้นไปบนท้องฟ้า เจ้าหญิงไม่ได้อยู่ที่ใดเช่นกันเธอเห็นร่างของเธอเคลื่อนไหวและมาที่ด้านหลังของราชาคิงคองแหวนทองคำในมือของเธอก็มีเลือดท่วมเช่นกัน แต่มันก็เหมือนกับของราชาต้นไม้ทองคำลายเลือดบนแหวนในมือของเจ้าหญิงเป็นเหมือนนกฟีนิกซ์ที่ยังไม่ตายที่กำลังจะโบยบิน แหวนในมือของเจ้าหญิงยืนขึ้นและเริ่มค่อยๆใหญ่ขึ้นและพื้นที่ที่ล้อมรอบด้วยวงแหวนก็ค่อยๆกลายเป็นสิ่งว่างเปล่ามองจากพื้นดินดูเหมือนประตูสู่ท้องฟ้า ในไม่ช้าในความว่างเปล่าเสียงนกฟีนิกซ์คำรามก็ดังขึ้นจากนั้นฟีนิกซ์เปลวไฟก็ข้ามช่องว่างและขึ้นไปบนท้องฟ้าเหนือทวีปนางฟ้าและจากปีกเปลวไฟที่กางออกรังสีเปลวไฟจำนวนนับไม่ถ้วนก็พ่นออกมาและยิงไปที่จักรพรรดิคิงคอง ทางด้านราชาต้นไม้ทองคำสีน้ำเงินแหวนสีน้ำเงินในมือของเขากลายเป็นมังกรสีน้ำเงินราชาต้นไม้ทองคำสีน้ำเงินยืนอยู่บนหัวของมังกรสีน้ำเงินทันใดนั้นเขาก็มาถึงร่างของราชาคิงคองราวกับแยกออกเป็นอีกคนในเวลาเดียวกันรังสีของเปลวไฟที่ปล่อยออกมาจากเจ้าหญิงก็มาถึงด้านหลังของจักรพรรดิคิงคองอุณหภูมิสูงที่แผดเผามีแนวโน้มที่จะยิงทะลุเกราะที่จักรพรรดิสวมใส่ ในทันทีราชาต้นไม้ทองคำและราชินีก็กลับสู่ตำแหน่งเดิมพวกเขามั่นใจว่าจักรพรรดิคิงคองจะไม่ถูกทำลายโดยสมบูรณ์ภายใต้การโจมตีจากการรวมกันในตอนนี้ เพียงแต่พวกเขาประเมินจักรพรรดิคิงคองต่ำเกินไปผู้มีการป้องกันที่แข็งแกร่งที่สุดในบรรดาจักรพรรดิทั้งหมด ฉันเห็นควันจากการจู่โจมตอนนี้หายไปและเพชรที่มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง ยี่สิบ เมตรยืนอยู่บนท้องฟ้าแต่พื้นผิวของมันใสมากจนไม่มีร่องรอยของรอยขีดข่วนหรือสีดำไหม้ เห็นได้ชัดว่าการโจมตีของกรงเล็บแหลมคมของมังกรสีน้ำเงินที่แปลงโดยเครื่องมือศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในมือของราชาต้นไม้ทองสีน้ำเงินหรือเปลวไฟที่เรียกฟีนิกซ์ที่ตายแล้วจากเครื่องมือศักดิ์สิทธิ์ในมือของเจ้าหญิงไม่ได้สร้างความเสียหายอย่างมากต่อจักรพรรดิคิงคอง แหวนมังกรไฟและฟีนิกซ์คู่ควรกับชื่ออาวุธศักดิ์สิทธิ์น่าเสียดายที่คนใช้มันแย่จริงๆ จักรพรรดิคิงคองกลับสู่ร่างมนุษย์อีกครั้งแต่คราวนี้ดวงตาของเขาไม่ได้เต็มไปด้วยเรื่องตลกอีกต่อไป การโจมตีร่วมกันของราชาต้นไม้ทองคำและเจ้าหญิงในตอนนี้ไม่ได้สร้างความเสียหายใดๆให้กับเขาแต่มันเป็นเรื่องที่ไม่ธรรมดา หากจักรพรรดิที่ป้องกันไม่เก่งถูกแทนที่ด้วยการโจมตีในตอนนี้เขาจะได้รับบาดเจ็บอย่างแน่นอน หลานซีแค่เล่นๆก็พอแล้วให้ตายเถอะท้ายที่สุดในมือของจักรพรรดิคิงคองหอกยาวปรากฏขึ้นจากอากาศบางๆและกระแสไฟฟ้าที่หนาแน่นล้อมรอบไปด้วยเสียงแตก ไม่มีเวลาเหลือให้ราชาต้นไม้ทองคำและเจ้าหญิงตอบสนองระหว่างแสงและหินเหล็กไฟจักรพรรดิคิงคองหยิบหอกของเขาและโจมตีเจ้าหญิง ตามสัญชาตญาณของเขาราชาต้นไม้ทองคำจึงหันกลับมาและยกแหวนสีน้ำเงินขึ้นเพื่อสกัดกั้นเจ้าหญิงที่อยู่ตรงหน้าแต่ทันทีที่เขาหันหลังกลับสายฟ้ารุนแรงก็กระจายไปทั่วร่างของเขา และความรุนแรงของสายฟ้าฟาดนี้กลับกลายเป็นว่ารุนแรงกว่าความทุกข์ยากของฟ้าร้องหลายเท่าที่เขาได้รับเมื่อครั้งหนึ่งเขาอยู่เหนือภัยพิบัติและกลายเป็นพระเจ้า นี่เป็นการสุ่มโจมตีจากจักรพรรดิหรือจิตสำนึกที่เป็นอัมพาตของราชาต้นไม้สีน้ำเงินทองครุ่นคิดเป็นระยะ ไม่เมื่อเห็นว่าสามีของเธอได้รับความเดือดร้อนจากจักรพรรดิเพื่อช่วยเธอเจ้าหญิงหลานจินก็ร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด แต่ในวินาทีต่อมาเธอก็สูญเสียเสียงไปเพราะราชาต้นไม้ทองคำไม่ต้านทานการแทงหอกของจักรพรรดิคิงคองอย่างสมบูรณ์และอาการชาที่กระทบไปทั้งตัวทำให้เขาคุกเข่าลงโดยไม่สมัครใจ โดยปราศจากสิ่งกีดขวางของราชาต้นไม้ทองคำปืนสายฟ้าและฟ้าร้องในมือของจักรพรรดิคิงคองโฉบเข้ามาตรงผ่านร่างของเจ้าหญิง ในเวลานี้ความเจ็บปวดอย่างแรงกล้าได้เติมเต็มทะเลแห่งจิตสำนึกของเจ้าหญิง อะในขณะที่จักรพรรดิคิงคองดึงปืนสายฟ้าและฟ้าร้องออกจากร่างของเจ้าหญิงเจ้าหญิงก็ไม่สามารถระงับความเจ็บปวดและร้องออกมาได้อีกต่อไป เมื่อเธอมองลงไปที่รูเลือดขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางสิบเซนติเมตรที่เจาะผ่านหน้าอกของเธอมีรอยยิ้มที่มุมปากของเธอแต่ในทันทีเจ้าหญิงก็หมดสติและตกลงมาจากท้องฟ้าในแนวตั้งบ้านบรรพบุรุษของตระกูลต้นไม้ทองคำเมื่อพิจารณาถึงความตายอันน่าสลดใจของภรรยาของเขาราชาต้นไม้ทองคำสีน้ำเงินก็ไม่สามารถเชื่อมโยงศพของภรรยาของเขาได้เนื่องจากมีอาการอัมพาตอย่างรุนแรง ดวงตาสีแดงเลือดจ้องเขมองอไปที่จักรพรรดิคิงคองและกล้ามเนื้อบนใบหน้าของเขายังคงสั่น ไม่ต้องห่วงหลานซีฉันจะพาคุณไปหาภรรยาของคุณเดี๋ยวนี้ จักรพรรดิคิงคองกล่าวด้วยรอยยิ้มเล็กน้อยหลังจากพูดอย่างนั้นเขาก็ยกปืนสายฟ้าและฟ้าร้องในมือและเล็งไปที่หัวใจของราชาต้นไม้ทองคำสีน้ำเงินและแทงมัน หยุดด้วยเสียงที่อยู่ห่างออกไปไม่ไกลหอกยาวสีน้ำเงินทองพุ่งไปข้างหน้าทุบไปทางสายฟ้าและหอกฟ้าร้องที่แทงตรงลงไป ใคร คุณกล้าดียังไงมาหยุดจักรพรรดิองค์นี้จักรพรรดิคิงคองรู้สึกไม่สบายใจอย่างมากกับสิ่งกีดขวางอย่างกระทันหันนี้ เขาเตะราชาต้นไม้ทองคำลงไปที่พื้นด้วยเท้าข้างหนึ่งจากนั้นหันปืนของเขาและชี้ไปที่แหล่งกำเนิดของเสียงโดยตรง คนที่มาคือถังซานที่กำลังมองหาต้นไม้สีทอง หอกยาวสีน้ำเงินทองในตอนนี้ก็เป็นหอกนเรศวรสีน้ำเงินของถังซานจักรพรรดิเงินสีน้ำเงิน บทที่ แปดร้อยห้าสิบเอ็ดเมื่อมองไปที่บ้านของบรรพบุรุษที่ถูกทำลายล้างของตระกูลต้นไม้ทองคำถังซานรู้สึกเจ็บปวดอย่างมาก และเมื่อสายตาของเขาเหลือบไปที่ศพของเจ้าหญิงที่ตายอย่างอนาถ ร่างกายของถังซานก็เริ่มสั่นอย่างรุนแรง แม้ว่าพวกเขาจะเข้ากันได้ดีกับเจ้าหญิงเพียงไม่กี่วัน แต่ถังซานก็ได้รับความรักของมารดาที่รอคอยมานานจากเจ้าหญิงจริงๆแต่ตอนนี้เมื่อเผชิญกับความตายอันน่าสลดใจของหวังเฟย ซึ่งเขาถือว่าเป็นแม่คนที่สองของเขา หลุมสีเลือดในร่างกายของเธอยังคงกระตุ้นประสาทที่ละเอียดอ่อนของถังซานอยู่ในขณะนี้ คุณทำได้ ดวงตาของถังซานเบิกกว้างอย่างโกรธจัด จ้องไปที่จักรพรรดิคิงคองที่อยู่ข้างหน้าเขา และจักรพรรดิคิงคองก็ตกใจเล็กน้อยเมื่อเห็นคนผู้นี้เป็นใครจริงๆแล้วเป็นมนุษย์ทำไมในสายตาของเขาฉันรู้สึกถึงพลังที่จะทะลุทะลวงจิตวิญญาณของฉันได้ จักรพรรดิคิงคองแอบพูดอย่างไม่เชื่อ เขาไม่เหมือนกับราชาต้นไม้ทองคำสีฟ้าและเจ้าหญิง ในฐานะจักรพรรดิเขาสามารถเห็นได้อย่างเป็นธรรมชาติว่าถังซานที่อยู่ตรงหน้าเขาไม่ใช่นายน้อยของตระกูลต้นไม้ทองคำ แต่เป็นมนุษย์ที่บริสุทธิ์และบริสุทธิ์ และเป็นมนุษย์ที่มีพลังพิเศษแม้ว่าเขาจะยังไม่บรรลุถึงอาณาจักรของจักรพรรดิก็ตาม จักรพรรดิคิงคองที่ทนไม่ได้คิดมากหอกกลับไปที่มือของถังซาน จากนั้นถังซานก็กระโดดขึ้นสูงและหลังจากหมุน เจ็ดร้อยยี่สิบ องศาในอากาศหอกจักรพรรดิเงินครามก็เหมือนกับระเบิดนิวเคลียร์ที่ทำลายล้างโลกยื่นออกมาจากมือของถังซาน อย่ากลับมา ทักษะการโจมตีครั้งเดียวที่แข็งแกร่งที่สุดในบรรดาทักษะโพไซดอนทั้ง สิบสาม เพื่อหลีกเลี่ยงความสัมพันธ์ของเขากับมหาสมุทรสีฟ้าที่ไม่มีที่สิ้นสุดถังซานไม่ได้เอาตรีศูลออกแต่ใช้หอกจักรพรรดิเงินครามเพื่อใช้ทักษะอันศักดิ์สิทธิ์ของธรรมสมุทร หอกครอบครองพลังทำลายล้างของคลื่นที่พุ่งพล่าน เผชิญกับการรุกรานเช่นนี้แม้ว่าจักรพรรดิคิงคองยังคงพ่ายแพ้อยู่ในขณะนี้เขาก็ไม่กล้าที่จะหย่อนมือซ้ายของเขาใส่ดั่งคริสตัลโล่ถูกนำออกมาต่อต้านการโจมตีอันน่าสะพรึงกลัวของแทงซาน โล่นั้นเป็นอาวุธศักดิ์สิทธิ์ตัวที่สองของจักรพรรดิคิงคอง โล่ป้องกันเทพซึ่งเป็นอาวุธขั้นเทพที่สร้างโดยการเผาสมเพชรบนร่างกายของเขากับสมบัตินับไม่ถ้วนหลังจากที่เขากลายเป็นจักรพรรดิ พลังป้องกันของโล่ป้องกันเทพนั้นแข็งแกร่งกว่าพลังป้องกันของจักรพรรดิคิงคองมากอย่างไรก็ตามในกรณีนี้ตรงกลางโล่ของผู้พิทักษ์ศักดิ์สิทธิ์ก็มีรอยร้าวเช่นกัน เมื่อเห็นว่าโล่ป้องกันเทพของเขาได้รับความเสียหายจริงๆแผ่นหลังของจักรพรรดิคิงคองก็อดไม่ได้ที่จะเหงื่อออกโชคดีที่ตอนนี้เขาไม่ได้พูดเกินจริงและใช้ร่างกายของเขาเพื่อต้านทานไม่เช่นนั้นเขาจะได้รับบาดเจ็บจริงๆมนุษย์จะมีความแข็งแกร่งขนาดนี้ได้อย่างไรน่าสนใจและน่าสนใจราชาคิงคองไม่ได้หวาดกลัวกับการโจมตีของถังซานในตอนนี้ตรงกันข้ามเขารู้สึกตื่นเต้นมากกว่าตอนที่เขาฆ่าราชาต้นไม้ทองคำสีน้ำเงินในตอนนี้ สิ่งที่เขาคิดในใจคือการพาถังซานกลับไปที่สำนักบรรพบุรุษของเขาและให้จักรพรรดิทั้งหมดศึกษาและศึกษาร่วมกันเพราะไม่เคยมีมนุษย์ใดที่สามารถทำลายอาณาจักรของจักรพรรดิได้และเขาก็เป็นไม่ใช่ราชาปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ธรรมดา เมื่อคิดถึงเรื่องนี้จักรพรรดิคิงคองก็แทงหอกฟ้าผ่าและฟ้าร้องไปที่โล่ของผู้พิทักษ์โล่ป้องกันเทพและสายฟ้าต่างก็แตกเป็นเสี่ยง แต่ในไม่ช้าชิ้นส่วนที่แตกสลายก็เริ่มรวมตัวกันอีกครั้งและบางส่วนก็ตรงไปยังร่างของจักรพรรดิคิงคองโดยสร้างชุดเกราะทองคำขาวหลังจากจัดเรียงและรวมเข้าด้วยกัน อีกส่วนหนึ่งรวมกันเป็นค้อนดาวตกซึ่งยังคงคุณลักษณะของปืนสายฟ้าและฟ้าร้องต่อไปและกระแสน้ำจำนวนนับไม่ถ้วนล้อมรอบหนามของค้อนดาวตก จักรพรรดิคิงคองถือค้อนในมือทั้งสองข้างแล้วเดินตรงไปที่ถังซานและถังซานในเวลานี้บางทีอาจเป็นเพราะเขายังไม่พร้อมไม่ได้ใช้หอกเพื่อต่อต้านแต่ปล่อยให้จักรพรรดิคิงคองจัดการ พับเลือดไหลออกมาจากปากของถังซานและในทันทีถังซานก็ตกลงมาจากฟากฟ้าลงกับพื้น ขณะที่หลังของเขาสัมผัสกับพื้นถังซานก็ไม่ลังเลใจ เถาวัลย์สีน้ำเงินเงินที่วุ่นวายในมือของเขาพุ่งเข้าหาจักรพรรดิคิงคองและถังซานเองก็วิ่งหนีไปในพริบตา ถูกต้องถังซานหนีออกมาได้นี่คือสิ่งที่จักรพรรดิคิงคองไม่คาดคิด ถังซานที่เพิ่งจะต่อสู้กับเขาตอนนี้กำลังวิ่งหนี จักรพรรดิคิงคองผู้มีประสบการณ์การต่อสู้ที่มากด้วยประสบการณ์เต็มไปด้วยความสงสัยแต่เขาไม่กล้าที่จะตามทันเพราะประสบการณ์การต่อสู้อันยาวนานของเขาเบากว่าชายหนุ่มคนนี้เพิ่งได้รับบาดเจ็บที่ผิวหนังในตอนนี้ แต่เมื่อจักรพรรดิสลายจักรพรรดิเงินครามที่แท้งซานเคยหยุดเขาจากการไล่ล่าจักรพรรดิก็ไม่สามารถสงบได้อีกต่อไป สายเลือดระดับแรกดวงตาของจักรพรรดิคิงคองเต็มไปด้วยความโลภในขณะที่เขาสัมผัสจักรพรรดิเงินครามจักรพรรดิคิงคองมั่นใจ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าแท้งซานที่หลบหนีไปเมื่อกี้นี้มีสายเลือดที่ยอดเยี่ยม ดังนั้นจักรพรรดิคิงคองเพิกเฉยว่าการหลบหนีของแท้งซานอาจเป็นการสมรู้ร่วมคิดกับเขาและเดินตรงไปเพื่อไล่ตามจักรพรรดิคิงคองคิดอย่างมั่นใจว่าแม้ว่าแท้งซานจะมีสายเลือดที่ยอดเยี่ยมแต่เขาก็ยังไม่ใช่จักรพรรดิ ตราบใดที่เขาไม่ใช่จักรพรรดิถังซานจะไม่มีวันเป็นคู่ต่อสู้ของเขา บทที่ แปดร้อยห้าสิบสอง แท้งซานตั้งใจจะฆ่าจริงๆในขณะนี้เหตุผลที่เขาต้องการหลบหนีคือการนำจักรพรรดิคิงคองไปสู่มหาสมุทรสีฟ้าที่ไม่มีที่สิ้นสุด เหนือมหาสมุทรสีฟ้าที่ไม่มีที่สิ้นสุดเท่านั้นที่สามารถแผนการสังหารจักรพรรดิของแท้งซานได้สำเร็จเขาไม่ได้มองย้อนกลับไปเพื่อดูว่าจักรพรรดิคิงคองกำลังไล่ตามเขาอยู่หรือไม่เพราะแท้งซานเชื่อว่าไม่มีจักรพรรดิองค์ใดจะปฏิเสธการยั่วยวนของสายเลือดชั้นยอด การพัฒนาสิ่งต่างๆเป็นไปตามที่แท้งซานคาดไว้ จักรพรรดิคิงคองมักจะรักษาระยะห่างจากแท้งซานไว้ห้าสิบเมตรเสมอแม้ว่าเขาจะมั่นใจว่าแท้งซานจะไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเขา ความสูงของเสาจักรพรรดิของจักรพรรดิคิงคองนั้นไม่สูงมากถ้าเขาตกหลุมรักจักรพรรดิเพราะสายเลือดสุดยอดของแท้งซานก็จะไม่คุ้มกับการสูญเสีย ในที่สุดถังซานที่อยู่ข้างหน้าก็หยุดฝีเท้าหลบหนี ทันทีหลังจากนั้นจักรพรรดิคิงคองเห็นสิ่งนี้และด้วยพลังเต็มสิบสองแต้มเข้าใกล้แท้งซานครั้งละหนึ่งเมตรในเวลานี้เขาไม่ได้สังเกตว่าภายใต้การโจมตีด้วยความเร็วเต็มที่ของทั้งสองทวีปนางฟ้าถูกทิ้งไว้ข้างหลังมานานแล้วและไม่สามารถมองเห็นได้จากระยะไกล ตำแหน่งที่ถังซานและจักรพรรดิคิงคองอยู่ในขณะนี้คือบ้านเกิดของถังซานมหาสมุทรสีฟ้าที่ไม่มีที่สิ้นสุด วิ่งทำไมไม่วิ่งละริเริ่มมอบสายเลือดสุดยอดของคุณแล้วฉันจะรักษาร่างกายทั้งหมดของคุณไว้ จักรพรรดิคิงคองเห็นว่าบริเวณโดยรอบมีน้ำทะเลที่กว้างใหญ่ไพศาลและไร้ขอบเขตหากไม่มีที่พักพิงก็ไม่ควรมีกับดักรอเขาดังนั้นเขาจึงมั่นใจมากขึ้นและเยาะเย้ยถังซาน ฮึมเจ้าคิดว่าข้าสามารถจ่ายพลังแห่งเลือดนี้ให้เจ้าได้หรือไม่ ถังซานพ่นลมอย่างเย็นชาถือหอกนเรศวรสีน้ำเงินเงินซึ่งแปลงร่างโดยจักรพรรดิสีน้ำเงินเงินโกลาหลและสิ่งที่เขาสวมอยู่คือชุดของเทพเจ้าแห่งท้องทะเลที่ผสมกับการเปลี่ยนแปลงการสังหารทองคำ สายเลือดสุดยอดสองเท่าจักรพรรดิคิงคองโพล่งออกมาสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้ทำให้ดวงตาของเขาเบิกกว้างขึ้นจริงๆหลังจากทำงานหนักมาหลายหมื่นปีทั้งสองเผ่าก็ล้มเหลวในการปลูกฝังสายเลือดที่ยอดเยี่ยมและจริงๆแล้วมีเลือดอยู่สองประเภทในร่างกายมนุษย์ต่อหน้าพวกมัน ตอนนี้จักรพรรดิคิงคองจำได้ว่าจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จิ้งจอกสวรรค์เคยกล่าวไว้ว่ามนุษย์เป็นเผ่าพันธุ์ที่มีศักยภาพมากที่สุดแต่ก็เป็นกรณีนี้จริงๆจักรพรรดิคิงคองพร้อมที่จะต่อสู้เขารู้ว่าต่อไปเขากลัวว่าเขาจะต้องผ่านการต่อสู้ครั้งใหญ่ที่สุดในการเป็นจักรพรรดินี ถังซานไม่ได้พูดเรื่องไร้สาระกับจักรพรรดิคิงคองอีกต่อไปหอกโอเวอร์ลอร์ดสีน้ำเงินเงินในมือของเขาถูกวาดเป็นวงกลมและวงกลมพายุที่ไม่มีที่สิ้นสุดราวกับแสงราวกับเมฆกระจายไปทางจักรพรรดิ จักรพรรดิคิงคองไม่ได้ประมาทวงแหวนเมฆที่ดูไม่เป็นอันตรายนี้จะมีพฤติกรรมที่ไร้ประโยชน์ได้อย่างไรถ้าคุณเป็นผู้เชี่ยวชาญ ฉันเห็นว่าร่างกายของเขาที่หนักหลายพันปอนด์นั้นเบาราวกับกากิ้นในขณะนี้แม้ว่าจากระยะไกลการปรากฏตัวของจักรพรรดิคิงคองที่หลบพายุที่ไม่มีที่สิ้นสุดนั้นค่อนข้างตลกแต่เขาซ่อนพายุที่ไม่มีที่สิ้นสุดทั้งหมดที่ถังซานดึง อย่างที่คาดหวังจากจักรพรรดิเขาดูประมาทแต่จริงๆแล้วระมัดระวังราวกับเข็มถังซานถอนหายใจในใจ จักรพรรดิผู้มาถึงจุดสูงสุดของความแข็งแกร่งของโลกดาวฟ้าหลานแม้ว่าเขาจะเย่อหยิ่งและครอบงำในวันธรรมดาอย่างไรก็ตามมีที่ที่ไกลเกินกว่าคนธรรมดาทั่วไป ในขณะที่หลีกเลี่ยงความสับสนวุ่นวายไม่รู้จบของถังซานจักรพรรดิคิงคองก็เข้ามาใกล้ถังซานนาทีละขั้นตอน ถังซานมีทักษะการควบคุมที่ทรงพลังที่สุดในอาณาจักรเทพในอดีต และจักรพรรดิคิงคองในฐานะจักรพรรดิก็มีความสามารถในการควบคุมเดี่ยวที่แข็งแกร่งที่สุดในเผ่าวิญญาณ คนที่อยู่ด้านล่างของจักรพรรดิใครก็ตามที่สัมผัสด้วยปลายค้อนดาวตกในมือ จะถูกจำกัดการกระทำทั้งหมดเป็นเวลา สิบห้า นาที หากเป็นจักรพรรดิก็จะผันผวนจาก สาม วินาทีถึง ห้าสิบ วินาทีขึ้นอยู่กับความแรง เป็นเพราะพลังโจมตีของจักรพรรดิคิงคองนั้นต่ำเกินไปไม่เช่นนั้นอันดับจักรพรรดิของเขาจะดีขึ้นสองหรือสามอย่างแน่นอน ถังซานจักรพรรดิคิงคองที่ค่อยๆเดินเข้ามาหาเขาไม่หยุดนิ่ง เนื่องจากพายุที่ไม่มีวันสิ้นสุดที่ชักนำโดยหอกไม่สามารถควบคุมคุณได้ แล้วตรีศูลล่ะ ในมือของถังซานง้าวสีทองโผล่ออกมาจากอากาศบางๆตรีศูล ทักษะอันศักดิ์สิทธิ์ของเทพสมุทรเป็นอาวุธศักดิ์สิทธิ์ของเทพสมุทรเพื่อใช้พลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ด้วยปีกเปลวไฟที่กางออกที่ด้านหลังถังซานใช้ความเร็วที่เร็วขึ้นในการหมุนรอบจักรพรรดิคิงคองจาก สามร้อยหกสิบ องศาในทุกทิศทางและในกระบวนการหมุนเมฆพายุที่ไม่มีที่สิ้นสุดจำนวนนับพันถูกปล่อยออกมา การเคลื่อนไหวของแทงซานนั้นเกินความคาดหมายของจักรพรรดิคิงคองเมื่อเผชิญกับความวุ่นวายไม่รู้จบที่เกือบจะปิดกั้นพื้นที่ทั้งหมดจักรพรรดิคิงคองก็หยุดหลบและเผชิญหน้ากับมันตรงๆแหวนหนึ่งวงสองวงสามวงความสับสนวุ่นวายมากขึ้นเรื่อยๆเกิดขึ้นที่จักรพรรดิคิงคองและจักรพรรดิพบว่าเขาไม่เพียงแต่ไม่สามารถขยับร่างกายของเขาได้แต่ยังรวมถึงการทำงานของจิตสำนึกของเขาด้วยประสบภาวะชะงักงันบางอย่าง